สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เขาจะทำเป็นเสื้อแขนกุดคอแหลมเนาะ คอแหลม ทีนี้ว่าการลดคอเนี่ยค่ะ ลดคอ ก็คือพอเราถึงช่วงที่ราวรักแร้เนาะ ก็ลดทีละหน่อยทีละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ โค้ง ลด คือลดหลักอะค่ะ ลดหลัก ไปทีละหน่อยเนาะ โค้ง แล้วก็วงแขน วงแขนนี่เขาก็คือลดด้านข้างนะคะ ด้านข้างแล้วก็ลดทีละหน่อย ก็คือ บุปผาเห็นแล้วก็ลายนี้เป็นลายเรียบๆค่ะ แต่ว่า ก็น่ารักอยู่ในตัวนะคะ คือสวยอยู่ในตัวนะคะ คือถ้าเราเอามาทำแต่ว่าไหมบุปผาแนะนำว่าต้องเป็นไหม summer เนาะถึงจะสวยนะคะ แต่ลายเนี้ยบุปผาอาจจะถักแต่ว่าอาจจะเป็น ทำเป็นแบบอื่นนะคะ เพราะว่าก็คงไม่มาทำเป็นคอแหลมอะ คอแหลม เพราะว่าทีอยากใส่ที่แบบใส่ไปทำงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ ก็คือบุปผาได้เป็นแบบเสื้อมาค่ะ เป็นแบบเสื้อมา แต่ว่าวิธี pattern เนี่ยไม่มีเนาะ ไม่มี pattern แล้วก็ไม่มีวิธีถัก ทีนี้ก็มาแกะ แกะแล้วก็ลองถักดูค่ะ ว่ามันน่าจะได้เป็นประมาณแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักลายกันค่ะ ของบุปผาก็คือจะเป็นเอาแบบเสื้อมาให้ดู แล้วก็สอนวิธีถักลายนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักลายกันค่ะ ตัวนี้บุปผาใช้ไหมพรมถักลายไว้นะคะ ก็คือ ลองทำดูเนาะ ก็ทำอยู่หลายรอบอยู่นะคะ ก็ทำมาแล้วก็ได้เป็นประมาณนี้เนาะ ได้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวบุปผาจะมาถักโดยใช้ไหมนะคะ อันนี้จะเป็นไหม summer เบอร์ 20 ของวีนัสค่ะ ของวีนัส ซึ่งบุปผาว่าลายนี้มันน่าจะเป็นไหม summer จะสวยกว่าค่ะ ไหม summer เนาะ จะสวยกว่าเนี่ยค่ะ มีสีตรงกันเลย แล้วก็ซื้อมาทั้งหมดใน4ม้วน ก็อาจจะได้เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวถ้าถักเสร็จแล้วยังไง เดี๋ยวจะมาลงให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ลงท่านผู้ชมดู เข็มบุปผาใช้เบอร์ 1.25 นะคะ เบอร์ 1.25 เนาะ ใช้เบอร์ 1.25 บุปผาจะมาถักขึ้นลายให้ดูเป็นตัวอย่างนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยเนาะ ลายนิดหน่อย ก่อนขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็ทำโซ่ยาวๆรอบตัวเรานะคะ รอบตัวเรา แต่ว่าโซ่เนี่ยจะไม่ดึงแน่นนะ โซ่ครั้งแรกนะคะ จะไม่ดึงแน่น ประมาณหลวมๆค่ะ ประมาณถักหลวมๆนะ บุปผาว่าถ้าเป็น ไหม summer จะสวยกว่า เบอร์ 20 มันจะใหญ่กว่าเบอร์ 16 นะคะ ไหมนะ เบอร์ 20 เนี่ยสามารถถักใช้เส้นเดียวได้ ถ้าเบอร์16เนี่ยค่ะบุปผาถักเส้นเดียวไม่ไหวมองไม่เห็น <laughs> ก็จะต้องถัก2เส้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้พอเวลาเราขึ้นต้นเราได้โซ่ตามต้องการแล้วใช่ไหมคะขึ้นต้นเราก็ใช้ ขึ้นต้นนะคะ เราก็ใช้4โซ่4โซ่4โซ่ก่อนนะ4โซ่5โซ่เอา5โซ่เอา5โซ่5โซ่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ตัวนี้ตามแบบ เขาถ้าพันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะครั้งเดียวนะบุภาว่ามันจะไอ้นี่ไปเดี๋ยวเอาครั้งเดียวก่อนนะ พันหัวเข็มครั้งเดียว ดึง2จังหวะนะคะ ดึง2จังหวะแล้วก็เว้น1โซ่เว้น1โซ่นะคะลงในห่วงเดียวกันนะคะลงในห่วงเดียวกันเนาะ อันนี้หลักที่2หลักที่3หลักที่3แล้วก็หลักที่4อันนี้ใช้5หลักค่ะหลักที่4แล้วก็หลักที่5ในห่วงเดียวกันนะคะในห่วงเดียวกัน5หลัก นะคะ แต่ใหม่นี่มันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่นะคะ แล้วเราก็นี่มา1 2 3มาปักลงโซ่ที่4นะคะโซ่ที่4โซ่ที่4นะ เกี่ยวแบบนี้ แล้วก็เว้นมาอันนี้1 2 3มาลงโซ่ที่4เหมือนกันนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะเป็นดอกที่2เป็นดอกที่2นะ อันนี้ไปแบบช้าๆเนาะ ดอกที่2ก็เว้น1โซ่ ไหมมันจะเด้งๆนะคะไหม summer นะ คือตอนถักเนี่ยมันจะยังไม่สวยนะคะมันต้องรีดมันถึงจะสวย อันนี้ให้เห็นว่าถ้าเป็นไหม summer จะดีที่สุดค่ะลายนี้ ใช้5หลักพอค่ะ ใช้5หลักพอ นี่นะคะ แล้วก็เว้น3โซ่มาปักโซ่ที่4มาปักโซ่ที่4เกี่ยว สีเหลืองนี่สวยจังเลยสีเหลืองดอกคูณ ดอกคูณ เว้น3โซ่มาปักโซ่ที่4นะคะใช้พันหัวเข็ม1ครั้งนะพันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะอุ้ยโทษ ตรงขึ้นต้นเนี่ยมันจะลำบาก นิดนึง <laughs> ตรงขึ้นต้นเนี่ยนะ แล้วก็เว้น1โซ่ค่ะ ถ้าไม่เว้นไม่ไหวนะคะมันจะร้อนเนาะเว้น1โซ่เอาเว้น1โซ่หรือท่านผู้ชมจะไม่เว้นก็ได้อันนี้ตามใจชอบมันก็จะหนาค่ะ ก็จะหนาแต่ดูตามของนางแบบมันเหมือนเว้นโซ่อยู่นะ เว้นโซ่อยู่ มันลายทีนะ นี่นะคะ เว้น3โซ่มาปักโซ่ที่4นี่นะคะ3ดอกเอาสัก4ดอกแล้วกัน เว้น3โซ่ปักโซ่ที่4นะคะ แล้วแต่ละหลักแต่ละหลักนะคะเว้น1โซ่ค่ะแต่ละหลักเว้น1โซ่ ทั้งหมด5หลักลงในห่วงเดียวกัน ทั้งหมด5หลักลงในห่วงเดียวกัน เสื้อตัวนี้เหมือนคล้องๆกันอยู่ประมาณนี้ค่ะ มันเกยกันอยู่นะดอกเกยกันอยู่ อันนี้5หลัก มาปักโซ่ที่4พอมาอีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะ เราก็มาทำตรงมุมนี้ค่ะตรงมุมตรงที่มันเป็นแอ่งเนี้ย เราก็มาขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราถักโค้งกันมานะคะ เราก็มาขึ้น สมมติมันมาเกี่ยวตรงนี้แล้วกัน อันนี้เป็นหลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะ นี่นะคะ แล้วก็พอเราเนี้ยค่ะเรามาปักตรงหลักที่3ตรงกลางนี้นะคะที่มัน5หลักเนี่ยค่ะเรามาปักตรงหลักตรงกลางเนี่ยนะ มาเกี่ยวตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มาทำดอกตรงแอ่งตรงนี้นะ ปักลงไปเลย เป็น1โซ่ อันนี้ถ้าถักเข้าตัวมันถึงจะสวยนะคะอันนี้ตัวอย่างเนาะตัวอย่างแต่ถ้าทำเข้าตัวมันก็จะเป็นแบบมันก็จะเป็นลายแบบคือมองภาพรวมค่ะมันถึงจะสวย มองภาพรวม มองเป็นภาพทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะมันสวยแบบเรียบๆอ่ะ อันนี้5หลัก อันนี้เราก็หลักที่1หลักที่2มาปักลงตรงกลางในหลักที่3นะคะ มันค่อมกันอยู่ นี่นะคะ คือถ้าไหม summer เนี่ยมันถักเร็วไม่ได้นะ แต่พอไปรีดมันจะเรียบสวยออกมาเองค่ะแต่ตอนถักเนี่ยยังไงก็ไม่สวยไม่ว่าจะลายไหนนะมันหงิกหงิกงองออยู่ แต่พอไปรีดจัดเข้าที่เข้าทางแล้วมันจะดูดีค่ะ เสื้อถักเนี่ย ยิ่งเฉพาะไหม summer เนี่ย เพราะมันเหมือนไหมไนล่อนเนาะอันนี้ปัก ถักให้ดูสัก 3-4 รอบถึงจะเห็นความแตกต่าง แต่ว่าเวลาเราถักของเราอะค่ะมันจะวนเป็นวงกลมขึ้นนะ มันจะไม่ย้อนลายอันนี้มันถ้าถักกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะลายมันไม่สวย มันต้องถักเป็นวงกลมขึ้นมันจะเห็นลายด้านหน้าก็ด้านหน้า ด้านหลังก็ด้านหลัง คือลายนี้เป็นลายเรียบร้อยค่ะเป็นลายเรียบร้อย อันนี้ปักลงหลักที่หลักตรงกลางนะคะหลักที่3นะหลักที่3นี่นะคะ มันจะได้อยู่ประมาณอย่างนี้ นี่นะคะ สับวางกันอยู่ จะเห็นพอ เป็นรูปเป็นร่างนะพอเป็นรูปเป็นร่าง เดี๋ยวพอตรงนี้ เราทำตรงนี้ขึ้นมาให้ดู ที่5ตรงมุมแหว่งๆเลยค่ะ สีเหลืองนี่สวยๆถักหลายตัวแล้วสีเหลือง <laughs> ชอบ แต่มันถักยากอยู่นะ <laughs> มันถักไม่ง่ายนะ ลายเนี้ยดูลายง่ายแต่มันถักไม่ง่ายนะคะมันไม่ มือ มันทำเร็วไม่ได้นะ ลายนี้นะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป ทำเร็วไม่ได้ ถ้าเข็มเบอร์ 1.25 เนี่ยกำลังดีนะคะ ถักไหมเนี่ยก็คือไม่ได้เล็กเกินไปนะ แต่หลายท่านอาจจะใช้เบอร์ 0.95 เงี้ย ถ้า เล็กๆเงี้ย แต่อันนี้มันก็เกี่ยวได้อยู่นะคะ อันนี้ปักตรงหลักที่3อันนี้มันถักย้อนไม่ได้ถักเป็นวงกลมค่ะ ถ้าเป็นวงกลมมันจะสวยกว่านี้นะ ลายมันอันนี้มันเหมือนถักกลับไปกลับมามันย้อนลายค่ะย้อนลาย ผมว่ามันก็โอเคนะ ลายนี้นะ เรียบสวยดี สวยไปอีกแบบนึง พอเห็นแบบเขาแล้วก็เตะตาเลยค่ะ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมดู แต่ว่า ถักลายนี้กว่าจะได้ว่ามันเป็นแบบนี้ก็ใช้เวลาอยู่นะคะ ลองผิดลองถูกอยู่หลายรอบอยู่ เอาแบบหลักมากไป มันก็ ไม่สวย ต้องประมาณ5หลักนะคะกำลังดี คือคนถักนี่ต้องใจเย็นใจเย็นนะ ถักไหมเส้นเล็กเนี่ย <laughs> บุผานี่ ไหมพรมมันถักได้ไวค่ะ มันทันใจดี ควักพับพับพับ แต่อันนี้นะดูดิ กว่าจะควักได้ แสนลำบาก นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้มันย้อนค่ะ มันย้อน มันถักย้อนไปย้อนมา มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าไม่ย้อนเนี่ยค่ะ บุภาว่ามันจะโอเคอยู่นะ อันนี้ต้องมองภาพรวมนะคะ มองภาพรวม มองภาพทั้งตัว ก็โอเคอยู่นะ บุภาว่าก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้าวิธีหนึ่งบุภาอาจจะทำเป็น เดี๋ยวต้องมาดูว่าลายเนี้ย ลายนี้อยากถักอยู่ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันถี่เกินไป มันถี่กันเกินไป ก็อาจจะมาแปลงให้มันเป็นดอกสับหว่างกันนะคะ แต่ว่าตรงดอกเนี่ยอาจจะทำอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มาดูกันเนาะ ว่าลายเราจะยังไง เพราะว่าดูแล้วอันนี้มันค่อนข้างมันถักลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ ถักลำบากอยู่ ตัวนี้ยังไม่รีดมันจะยังไม่สวยนะ ถ้ารีดแล้วมันถึงจะออกมาดูดีค่ะ อันนี้ภาพใหญ่ อันนี้ภาพใหญ่ที่เห็น ก็จะชัดหน่อย อันนี้พอไปรีดมันก็จะเรียบปืด มันก็จะเหมือนเป็นช่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่องอยู่ ก็สวยอยู่นะ คือเราพอมองภาพไกลๆเห็นไหมคะมองภาพไกลๆมันถึงจะสวยนะเป็นภาพรวมอ่ะ สวยเลยแหละตัวเนี้ย ก็โอเคอยู่นะ ขาวๆคือนางแบบเขาใส่เขาก็ขุนอ่อนแอนอรชรนะ <laughs> อ่อนแอน จะสังเกตไหมคะของเสื้อฝรั่ง เขาจะมีเข้าเอวทั้งนั้นเลย เขาจะมีสวดทรงองค์เอวนะ เขาจะมีสวดทรงองค์เอวเนี่ยวิธีทำของเขาเนี่ย แต่ไม่แน่ใจว่าเขาถักเป็นชิ้นหรือเปล่าชิ้นหน้าชิ้นหลังอย่างเงี้ยค่ะเอามาประกบคือมาเย็บข้างอ่ะ คือถ้าเป็น2ชิ้นมาเย็บข้างเสื้อมันจะเป็นเสื้อเข้าเอวมันจะไม่ตรงๆแบบมันจะไม่ตรงๆค่ะ นะคะก็มาฝากลายก็ลองทำกันดูเนาะลายนี้ เผื่อท่านผู้ชมจะชอบหรือจะเอาไปแปลงแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บุภาว่ามันมองมันเรียบร้อยอ่ะมันเรียบร้อยนะเรียบร้อยเสื้อตัวเนี้ย คือก็ไม่จำเป็นต้องใส่ซับในด้วยซ้ำไป ถ้าใส่นะใส่ยกทรงก็ใช้ได้แล้วนะเพราะว่ามันหนาอยู่นะคะลายนี้ค่อนข้างหนาอยู่ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะเสื้อง่ายๆสบายๆเนาะลองทำกันดูค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ